วันนี้จะมากินให้หมด ไปกันเลย GON's Table GON's Table
พร้อมแล้วครับไปเจอกัน
อันนี้คือนิวยอร์กชีสเค้ก
ว่าไม่ทัน
อืมสวัสดีค่ะ กินกุ้งแบบขอโทษไม่ได้รีวิวเลยห่วงกิน คืออร่อยมาก
อร่อยมาก
อืม
แต่ก็อร่อย
เชฟป้อม
เชฟโต๊ะ
อ๋อไม่ได้
กุ้งหรือกง
อ๋อพี่ไม่ได้ทำเพื่อเงินไงพี่ทำเพื่อความสุข
อุ้ย แชลอนอยู่ไหนคะ
แล้วชาลอตอยู่ไหนคะ สวัสดีค่ะ แล้วนี่ก็คือช่อง Took To Go นะคะ วันนี้เราจะมากินอีกแล้ว วันนี้เปลี่ยนบรรยากาศค่ะ เพราะว่าได้รับ challenge มาจากเชฟท่านหนึ่ง เชฟท่านนี้นะคะเป็น Hidden Chef Table นะคะ เดี๋ยวจะพามารู้จักเขาดังในแวดวงของเขา เขาเป็น Chef Table ที่ท้าว่าอาหารของเขายังไม่เคยมีใครกินหมด วันนี้จะมากินให้หมด แหมอยากเจอกับตุ๊กเหรอ ทำไม ทำไมมากินจุกๆทีไร คนนี้มาทุกทีเลย
ก็เนี่ยเนี่ยแอบนอน
เดี๋ยวเดี๋ยวสวัสดีฮะฮะมาจากไหนเนี่ย
แอบนอนมาตั้งแต่ในรถยังไม่รู้เรื่องเลย
เดี๋ยวนะตื่นเช้ามา อาบน้ำแต่งตัวไปส่งลูกที่โรงเรียน แล้วก็ขับมา Chef Table พี่ก้อน แล้วมาตอนไหนนะ
เมื่อเช้าตื่นมาหกโมงครึ่งปุ๊บไม่รู้ไปไหนไม่มีใครอยู่ที่บ้านเลยแล้วก็เปิดประตูมาแล้วก็นอนมาในรถเลย
เออ ใช่ใช่เราตื่นหกโมงครึ่ง เดี๋ยวนะ ไม่มีใครอยู่ในบ้าน คือเมื่อคืนนอนบ้านใครนะ
นอนบ้านคนนี้
ที่ฉันไม่รู้ตัวว่าเธออยู่ในบ้านฉันแต่เมื่อคืนเหรอ แล้วฉันก็ไม่รู้ตัวว่าเธอนั่งรถมาตั้งแต่เมื่อเช้าเหรอ ถ้ากินก็โผล่มาเลยใช่ไหมงั้นไปกินจุกๆกับพี่ก้อนกันเถอะ ไปกันเลย GON's Table GON's Table
เกินใหม่เอ้ย
สวัสดีครับสวัสดีครับผม
ค่ะ GON's Table เกิดมาจากอะไรคะ
GON's Table เกิดมาจากการทำกับข้าวให้ลูกกิน แล้วก็โพสต์ Facebook ทุกเย็น เพื่อนๆก็เลยรู้สึกว่ามันน่าจะอร่อย เพื่อนๆก็บอกว่าเปิดร้านเถอะเปิดร้านเถอะ เริ่มต้นง่ายๆแค่นี้เองครับ พอหลายๆคนเชียร์เราก็เลยลองเปิดดูแค่นั้นเอง
แล้ววันนี้พร้อมรับมือกับบุคคลสองท่านที่จะมาถล่มร้านหรือยังคะ
พร้อมครับพร้อม รออยู่เลยว่าเมื่อไหร่จะมา challenge เรา เราก็อยากจะดูเขาจะกินเราหมดไหมอ่ะงั้นเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันเลยดีกว่านะครับ
อืม
เชิญเลยครับทุกท่านครับ พร้อมแล้วครับไปเจอกัน
โอ้หัวแล้วเหมือนคามินเลยอะ
ถ้าไม่ได้เกิดฉันที่ฉันพ่อมัน
โอ้ ทำอะไรกันคะ
สมัยเนี้ย ไอโฟนกินก่อนเราตลอดเลยทำยังไงก็ต้องถ่าย
ใช่
เครื่องเขาต้องครบนะทุกคน อะไรที่อร่อยเราต้องกินให้หมด
กดแล้ว
อุ้ย
หา
แหมคือท้าตอนหักนะ
อืมอารมณ์ดมดม ดมร่วมกันเออ อืมอ้าปากเชื้อออกมาเลยอะโควิดอะ
ว่าไม่ดันกินเดียว
อืมปฏิบัติผมกินกุ้งแบบมีหัวกุ้ง
อืมกระเทียมมันกรุบกรอบ
แม่ลูกนี่หนู
ซอสนี่คือเข้มข้น
อุ๊ย โอ้น้องเป็นผู้เสียสละเนาะ
กุ้งนี่ไม่ต้องพูดถึงสด
แต่ก็ไม่ได้พิงหรอกเพราะว่ากินชอบ
หรือว่ามาจากตลาดทะเลไทยหรือเปล่าไม่นะคะ
วันนี้เรามากินข้าวกับทีมตุ๊กตุ๊ก To Go กันค่ะประกอบไปด้วยพี่เบะ อยู่ทีมตุ๊กตุ๊ก To Go เหรอ
อยู่
ทีมกินจุกๆนะคะ
เขาไม่ให้อยู่ก็จะอยู่อยู่ค่ะอยู่
แม่ตุ๊กนะคะเป็นตัวแทนแม่อ๋อเป็นตัวแทนฝ่ายช่องเก้าและพระรามเก้าอสมทแม่ตุ๊กนะคะพี่บัวนะคะตัวแทนฝั่งบางแคนะคะ อีตัก
<laughs> อันนี้
ตัวแทนฝั่งหมู่บ้านวัชรพลค่ะพี่หลินนะคะเบเกอร์ของเรานะคะและน้องสมส้มนะคะน้องชื่อน้องสโมโพเมเลอร์ค่ะและคนนี้ค่ะไม่ได้อยู่ทีมตุ๊กตุ๊ก
ประชาพลประชาพล
To Go ค่ะอาโก
อันนี้อยู่หมู่บ้านรักชีพ
กากาเดน่าคาเฟ่กาเดน่าคาเฟ่ซึ่งเป็นตัวแทนตุ๊กตุ๊ก To Go เช่นเดียวกัน
แล้วก็เป็นตัวแทนหมู่บ้านรักชีพ
อ่ะเดี๋ยวขึ้นเครดิตให้เดี๋ยวขึ้นให้เลยเพจกาเดน่า
ประธานบริษัท
ฮะเท่าไหร่วะประธานขอเบิกเงินหน่อย ตอนนี้เงินกำลังช็อต
อืม หอมขึ้นจมูกอะ น้องหอมกลิ่นแบบพริก
ขอโทษไม่ได้รีวิวเลยห่วงกิน อร่อย
รสชาติจัดจ้าน <coughs> อันนี้รสชาติจัดจ้านจริง
แห้งค่ะ ได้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  เกิดมาเคยเห็นกุ้งแช่น้ำปลาแบบนี้ปะล่ะอันนี้เกิดจากเชฟเองเป็นคนที่มีใจรักในกุ้งแช่น้ำปลาเพราะเคยประสบพบเจอไปแล้วไปกิน After Yum ทุกคนรู้จัก After Yum ใช่ไหมทุกคนรู้ใช่ไหมว่า
ค่ะ
After Yum อาหารจานใหญ่ขนาดไหน
อ่า
พี่ก้อนสั่งกุ้งแช่น้ำปลาและประกาศกล้าวว่าใครจะกินสั่งเพิ่มนะจ๊ะเพราะไม่ชอบแชร์และไม่แบ่งและกินเรียบจ้ะน่ากลัวมากจ้ะ ตัวเองกินยังไงก็ทำอาหารแบบนั้นจ้ะ
อร่อยอ่ะ
อร่อยเนอะขนาดไม่จิ้มเลยเนาะ
ไม่จิ้มเลยแบบไม่จิ้ม
นี่พี่เบฟเป็นคนที่กินเผ็ดไม่ได้เลยเพราะฉะนั้นกินกุ้งแช่น้ำปลาแบบ
ไม่จิ้ม
ท้าทายวัตถุดิบสุดๆคืออร่อยมาก
อร่อยมาก
แบบไม่เกี่ยวกับน้ำจิ้มเลย
ไม่เกี่ยวเลยดูไว้นะคะอุ้ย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 แดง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 อุ้ยแดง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  อืม แต่ก็อร่อย
พี่บัวพี่บัว พี่บัวพี่บัวไม่ต้องรีบขนาดนั้นพี่บัวเขาได้กินเขาได้กิน ดำ
หอยเชลล์ผัดพริกไทยดำ
เมนูนี้ selected by อีตัก ทุกเมนูนั่นแหละ
อืม
อืมกินทั้งคำเลย
ไม่เหนียวเลยนิ่ม
แรกๆอืมเนาะดึง
ดึงมาก
แล้วก็รสรสการปรุงอ่ะก็เลิศมาก
ไม่เข้มข้นจนเกินไปแต่ไม่อ่อนกลิ่นหอมกระเทียมขึ้นปาก
ใช่ ไม่ไม่อ่อนแต่ไม่เข้มข้นจนบังรสวัตถุดิบ
วัตถุดิบสด
เชฟป้อม
เชฟโต๊ะ นิดนึงค่ะ
เฮ้ยสองตัวเลยอ่ะขี้เกียจเอื้อมบ่อยๆอ่ะเอ้ย
อุ้ย นี่เอ้ยเอาว่า
เอ้ยจิ้ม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 หน่อยจิ้มหน่อยเข้าปากทีละหนึ่งตัวหรือสองตัว
ตัวเดียว
อ๋อเอาจุ่มลงไปเลยดิจุ่มลงไปเลย
ไม
ไอ่้ผู้ดีไงผู้ดี ขอบคุณคุณปามาก
โอเค
แล้วมี่ ไอ้ อะรีวิวรีวิวเนื้อกุ้งมันไง เด้งไง
อุ้ย
เอ้ย ดึงนี่กุ้งหรือว่าเอ้ยอ๋อไม่ใช่
กุ้งหรือกอง โอ้ไม่น่าเชื่อตอนแรกเราเห็นเราคิดว่าเขาเหมาะจากที่จะเป็นแบบตากล้องนี่อะไรคะ
เห็นเขาได้ภาพช่างภาพมาตลอด
ใช่ลุกช่างภาพตลอด
เพราะตอนไปปลายไงเขาถ่ายรูปตลอดอ่า
เออ พอมาอยู่ดีอุ้ยเหมาะการเป็นเชฟมากเลย
เธอยังไม่เห็นเขาตอนเย็บผ้า
อืม กับป้าด้วย
ชื่อก้อน tailor-made เย็บเสร็จลง ไอ จี เสร็จแล้วคนก็บอกว่าขอซื้อบอกอ๋อเปล่ากูเย็บตามอารมณ์
ยอดอวดเนาะอวดว่าเป็นอะเป็นอะ
ใช่ใช่อวดอวด
และสวยด้วย
แต่ไม่ขาย
แต่ไม่ขายจะอวดเออ
อวดเก่งเราบอกเฮ้ยพี่ก้อนขายเหอะเงินไม่เอาเหรออ๋อพี่ไม่ได้ทำเพื่อเงินไงพี่ทำเพื่อความสุข
อุ้ย
ก็เลยกูก็เลยเงียบๆไปเลย เงียบเลย รู้สึกว่าเราดูเป็นคนแบบเอาเงินเป็นที่ตั้งแต่ถามว่าเราเป็นคนเอาเงินเป็นที่ตั้งไหมใช่
ใช่ ใช่ <laughs> เข้ามา
ไม่หรอกที่ทำอะหวัง
เข้ามา
หวังทุกอย่าง
สดชื่นอ่ะ
อันนี้เมนูอะไรจ๊ะ
เออ
ต้มส้มหมึกค่ะอร่อยมากนะแบบสดชื่นแล้วหมึกก็ดีมาก
หอมสมุนไพรเนาะ
อืมอุ้ยทำไมเลือกอาหารได้เข้ากันอย่างนี้เลยอะคะ อ๋อมีสมองอุ้ยอุ้ยทำไมหน้าใสจังเลยใช้อะไรคะ อ่าซื้อที่ไหนคะ
ร้านแชร์ลอน
แครอนอยู่ไหนคะ
ร้านชาลอตอยู่ไหนคะ
ไอ จี Sharon underscore official th และ
อ่า
Line at Sharon th
What you do
เออ
เอานอกจากมากินอาหารแล้วก็ยังมีเพลง
มีเพลงเพลงเพิ่งเปิดหรือว่าตัวเพิ่งได้ยิน
แต่เพิ่งได้ยิน
ได้ยินจริงนั่งปุ๊บก็ใช้แบบลิ้นก่อนตาหูจมูกลิ้นกายใจยังเปิดระยางไม่ครบตาก่อนแล้วก็ลิ้นจมูกดมกลิ่นแต่ยังไม่ได้เปิดหู อาหารมันไม่ต้องใช้หูไง พร้อมสำหรับของหวานพูดว่าของหวานของหวานก็มา
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ เย่อันนี้คือนิวยอร์กชีสเค้ก
รีบรับรีบรับ
by ก้อน หืม อืมอืมนั่นวิธีดมเหรอคะ ยังกับพ่นสเปรย์ดมให้ถูกทุกด้านด้วยอืม
ดม ดมแสดงความเป็นเจ้าของค่ะ
ต้องดมทุกด้านด้วย อิ่มจังเลยอร่อยจังเลยโอ้
อร่อยจังเลยค่ะ
รีบไปไหนอะรีบไปไหนอะ
ฮะอร่อยอร่อยเดี๋ยวคนแย่ง
รีบไปไหน อืม แต่ว่าจะมาบอกเป็นเรื่องเป็นราวนิดนึงเพราะว่าด้วยความที่ว่าเปิดบ้านนะคะแล้วก็เปิดเป็น chef's table แบบนี้คนก็จะแบบเฮ้ยต้องจองอะไรยังไงทางไหนให้เชฟอธิบายเองเลยค่ะ
ก็เราเปิดวันละโต๊ะ
วันละโต๊ะอ๋องั้นก็ต้องจอง
วันละโต๊ะแล้วอาทิตย์หนึ่งใช่อาทิตย์หนึ่งเปิดสามวัน
อ๋ออีกสี่วันทำอะไรคะ
ก็ดูยังทำอย่างอื่น
เช่น
ดูซีรีส์
แล้วก็
พาลูกเล่น
เออแล้วก็
ไปแล่นนอกบ้าน
จะไปยุ่งอะไรกับเขาเออ
เออ แล้วก็วาดรูป
แล้วก็วาดรูปบ้างอะไร
เอ๊ะไอที่พูดมาสี่อย่างหลังมันไม่ได้ตังค์เลยคะ
ไม่เป็นไร
ก็ยังจะเปิดแค่สามวัน
ความสุข
เปิดสามวัน
ความสุข
แล้วก็ไม่ได้ fix วันว่าสามวันไหนไม่ใช่ว่าศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็ไม่ใช่คืออาทิตย์หนึ่งเนี่ยสามวันเนี่ยใครโทรมาจองครบสามวันเมื่อไหร่ก็
อ่า ก็ปิด
run เป็นอาทิตย์ต่อไปทันที
คล้ายๆสามร้อยของป้าปันเลยเนาะ
เออประมาณนั้นแหละ
<laughs> ชอบ
ประมาณนั้นครับ
อ่าเปิดอาทิตย์ละสามวันเพราะฉะนั้นก็จองกันมาได้ทาง
I underscore ทาปกร
ไอเหรอคะ
I underscore T A P A K O R N
อ๋อไอถาปกรณ์แล้วเดี๋ยวขึ้นให้ค่ะตรงนี้นะคะแล้วก็เมนูด้วยแต่ไม่รู้มันสไลด์ได้ป่ะเนาะอันนี้จะบอกว่าครั้งหนึ่ง
ใช่ ได้จ้ะขอบคุณครับ
Chef's Table ครั้งหนึ่งเนี่ย สี่พัน บาท
ใช่ครับเมนูห้าอย่าง
เอ่อเลือกอาหารได้ห้าอย่างนะคะมี extra เมื่อกี้เป็น beef Wellington อันนั้นเพิ่มเองได้จะบอกว่าห้าอย่างเนี่ยมาจากทั้งหมดกี่เมนูนะคะ
สามสิบ
สามสิบเมนูเพราะฉะนั้นเลือกกันเอาเองเผื่อห้าอย่างนี้มีทั้งหมดสามสิบเมนู
ฮัลโหลค่ะ ฮัลโหลตอนนี้พี่อยู่ตรงไหนคะ
พี่ก้อนวันนี้ขอบคุณมากๆนะคะ
ยินดีครับยินดีครับ
ที่เปิดบ้านต้อนรับพวกเราอ๋อ
ไหนแล้วอะคะ
อ่ะไหนๆก็ไหนๆแล้วฝากติดตามช่องให้ดิฉันหน่อยค่ะ
ก็กดติดตามช่องบลูทูธของตุ๊กได้นะครับแล้วก็กดไลค์
โทษนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
ไลค์
เออกดไลค์
แล้วก็
กด
โอ๊ยอัน
กด
subscribe
นี้
subscribe ได้
ตรงไหนคะ
อ่าไม่ไล่เนาะ
ใช่ไม่ไล่ไม่ไล่
เออแล้วไม่ตะไคร้เนาะ
ที่
ฮัล
ตะไคร้
ตุ๊กตุ๊กตุ๊กทูโก
โหลพี่อยู่ตรงไหนแล้วอะคะ
ตุ๊ก To Go ค่ะ
ใช่ครับผม
ตุ๊ก To Go แล้วมาเจอกันใหม่นะคราวหน้าเราจะไปกินอะไรกันอีกอาจจะไปกินกับพี่ก้อนก็ได้เฮ้ยพี่
เอ๊ะยังไม่เห็น
ได้
ก้อนพาไปกินของอร่อยมั้งดิ
รถแท็กซี่พี่เลยนะคะ
นี่ก็เจ้าพ่อของอร่อยนอกบ้านเหมือนกันนะคะเดี๋ยวว่าไปด้วยกันเดี๋ยวว่าไปด้วยกันเย
ได้ได้ได้เดี๋ยวพาไปกิน สิงห์บุรีสนใจป่ะ
้ ไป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 
เอออยู่สงประภาสิบสามอะค่ะ
กินอะไรอ่ะ
สิงห์บุรี
กินอะไรกินอะไรกินอะไร
ไม่ใช่ไม่ใช่ร้านอาหารตามสั่งอร่อยที่สุด
ใช่ค่ะพี่เห็น
เออเออ
ในชีวิต
หมู่บ้านซ้ายมือเอ้ยเดี๋ยวนะคะ
ที่สุดในชีวิต ที่สุดในชีวิตไปด้วย
เดี๋ยวสักครู่นะคะพี่แป๊บนึงนะ
ไปค่ะเจอกัน อี พี หน้า
ได้เลย